ถือว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และก็แฮปปี้แบบสุดๆเลยนะฮะสำหรับครอบครัวของนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะครับที่มีโซ่ทองคล้องใจอย่างลูกสาวน้องยูจินมาเติมเต็มเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานั่นเองนะครับและตลอดระยะเวลาหลังจากที่น้องยูจินได้ลืมตาดูโลกแล้วเนี่ยนะฮะก็เป็นที่รู้กันดีนะฮะว่าคุณแม่อย่างเจนนี่รัชนกเนี่ยรวมถึงคุณพ่อยิวเนี่ยนะฮะก็มีการอัปเดตรูปภาพต่างๆรวมถึงคลิปวิดีโอเนี่ยให้กับแฟนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองมาถึงล่าสุดนะครับแคมเปญใหญ่ของน้องยูจินฮะและก็เป็นครั้งแรกของน้องยูจินเรียกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยก็ว่าได้นะฮะหลังเจนนี่เนี่ยได้มีการลงภาพเซตสุดน่ารักของน้องยูจินลง อินสตาแกรม ส่วนตัวนั่นเองนะครับซึ่งเป็นการถ่ายแบบครั้งแรกในชีวิตนั่นเองอย่างที่บอกไปนะครับมาพร้อมกับแคปชั่นนะครับบอกว่าเต้าแก้มป่องน้องยูจินนั่นเองนะฮะทันทีที่ลงภาพเซตนี้ไปนะก็ต้องบอกว่ามีแฟนคลับเจ้าตัวน้อยเนี่ยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมความน่ารักน่าเอ็นดูกันอย่างมากมายเลยครับเพราะด้วยความน่ารักในบุคลิกต่างๆของน้องยูจินกับการถ่ายแบบครั้งแรกในครั้งนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นภาพนี้เลยนะฮะเป็นภาพที่น้องยูจินเนี่ยกำลังใช้มือเนี่ยเท้าคางติดโบสีขาวอันใหญ่สุดอลังการนั่นเองนะฮะก็ภาพนี้เนี่ยนะทำเอาแฟนๆเจ้าตัวน้อยเนี่ยนะฮะอดยิ้มกันไม่ไหวเลยเลยครับมาต่อกันที่ภาพนี้บ้างนะฮะซึ่งเป็นภาพที่น้องยูจินเนี่ยกำลังนอนหลับตาส่วนนิ้วก้อยเนี่ยนะฮะก็มีการสวมแหวนนั่นเองพร้อมกับติดโบอันใหญ่อันเดิมครับภาพต่อมาฮะเป็นภาพที่น้องยูจินเนี่ยกำลังนอนหลับนะฮะแถมที่สำคัญที่ทำให้น่ารักไปกว่านั้นนะฮะกับคาดผมสีขาวนั่นเองนะฮะหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูอย่างมากเลยเลยครับภาพต่อมาฮะภาพนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นภาพที่ต้องยอมใจคุณแม่จริงๆนะที่จับน้องยูจินขณะนอนหลับเนี่ยมาถ่ายภาพแบบนี้ได้นะฮะซึ่งเป็นภาพที่น้องยูจินเนี่ยกำลังนอนคว่ำตัวฮะแล้วก็เอามือเท้าคางนั่นเองนะฮะเป็นภาพที่น่ารักอย่างมากเลยนะฮะยิ่งน่ารักไปกว่านั้นนะฮะกับการใส่หมวกไหมพรมของน้องยูจินนั่นเองครับเป็นอ c เซสซอรี่ที่คุณแม่เนี่ยได้จัดเตรียมไว้ให้ครับและปิดท้ายภาพน้องยูจินฮะเป็นภาพที่ใส่หมวกไหมพรมหูกระต่ายฮะแล้วก็ใช้มือข้างซ้ายเนี่ยนะฮะเท้าคางส่วนมือข้างขวาเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่ากำลังกอดเจ้าน้องกระต่ายอยู่นั่นเองนะฮะซึ่งภาพนี้เนี่ยก็ต้องยอมใจคุณแม่เจนนี่อีกเหมือนเดิมแล้วฮะเพราะว่าเอาน้องยูจินที่ขณะหลับเนี่ยมาถ่ายแบบแบบครั้งแรกในชีวิตได้แล้วก็ออกมาได้น่ารักขนาดนี้เนี่ยต้องยอมใจทั้งฝีมือคุณแม่เองนะฮะแล้วก็ฝีมือตากล้องนะฮะที่แต่งภาพออกมาได้สวยงามขนาดนี้เชื่อว่าแฟนๆที่ผ่านเข้ามาเห็นน้องยูจินในภาพเซตนี้เนี่ยนะฮะก็ทำเอาเผลอยิ้มไปไม่น้อยเลยละฮะส่วนภาพอื่นๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไหลออกมาอย่างมากมายนะใครที่สนใจหรือว่าใครที่ติดตามน้องยูจินดูแล้วแฮปปี้มีความสุขไปกับคุณแม่เจนนี่เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามน้องได้นะที่เพจน้องยูจินฉัตรชนกสมแก้วนั่นเองนะฮะหรือว่าตามช่องทางต่างๆของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ได้อัปเดตไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ